ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมสิงแสพงศ์สำนักวิชาฮวงจุ้ยราชาพยัคฆ์นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ ปี 2569 มีประมาณ 3-4 นักษัตรที่น่าเป็นห่วง นะก็ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีปีใหม่อีกครั้ง เพราะว่า มันเพิ่งจะเข้าสู่ปีใหม่อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าตามหลักของ วิชาดวงจีนทั่วไป ก็ยังไม่ข้ามปีนะครับยังเป็นปีเก่าอยู่ นะครับ แต่สำนักบ้านราชาพยัคฆ์ก็ถือว่าเป็นปีมะเมียแล้ว ทีนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ นักษัตร ก็คือ นักษัตรตามหลักโหราศาสตร์จีน ปีเดือนวันยามทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับ12นักษัตรทั้งหมด อย่างยกตัวอย่างเช่นปีนี้ 2569 ราศีล่างก็คือมะเมียราศีบนก็คือธาตุไฟ นะครับ แล้วก็ในฉบับของบ้านราชาพยัคฆ์ก็จะมีนั่งแม่ธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วธาตุหลักก็คือธาตุน้ำนะครับในปีนี้ 2569 ทีนี้เนี่ยมีประมาณสัก 2-3 3-4 นักษัตรนะ 3-4 นักษัตรนี้อาจารย์ค่อนข้างที่จะเป็นห่วง คุณทำงานหนักมาก อาจารย์อยากให้คุณดูแลสุขภาพตนเองบ้าง นั่นก็คือปีนักษัตร ฉลู มะโลงมะแมและจอ นะครับ เพราะว่าสี่นักษัตรนี้ถือว่าเป็นนักษัตรธาตุดิน ปี 2569 ธาตุดินจะมีปัญหา คนที่ไม่เคยป่วยก็จะป่วย จะเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะฮอตนะ ทำไมถึงฮอตก็เพราะว่ามีการงานใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆให้คุณทำคุณจะทำงานจนเพลิน จนไม่ได้ดูแลสุขภาพของตน หรือเกิดความเคร่งเครียดมากเกินไปจนไม่ได้ดูแลสุขภาพของตนมีการเปลี่ยนแปลงมาก นะ มีการเปลี่ยนแปลงมากจนบางที คนที่มีนักษัตรเหล่านี้อยู่ในดวงชะตาอาจจะตั้งตัวไม่ทันโดยเฉพาะคนที่เกิดปีนักษัตร ฉลูคนที่เกิดปีนักษัตรมะโลงคนที่เกิดปีนักษัตร มะแมและสุดท้ายก็คือคนที่เกิดปีนักษัตรจอ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีเกิดมันคือสังคมภายนอก นะครับปีเกิดคือสังคมภายนอก คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตนเองเปลี่ยนแปลงความคิด ได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่างตื่นรู้มองเห็นอะไรบางอย่างแต่คุณก็จะหักโหมงาน จากที่กินอาหารเป็นปกติเกิดความเครียดอาจจะกินอาหารที่ไม่ปกติกินไม่เป็นเวลาวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนได้ เพราะฉะนั้นแล้ว รักษาสุขภาพด้วยนะครับอาจารย์พงษ์เป็นห่วงมากๆเลย นะแต่ก็ ปีนี้ดินมีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วอุบัติเหตุเกี่ยวกับธาตุดินจะมากนะครับเกี่ยวกับการก่อสร้าง นะ แผ่นดินไหวดินถล่ม ก่อสร้าง ทับต่างๆหรือคนหล่นจากที่สูง นะครับปีนี้จะมีมาก นะก็ต้องดูแล สุขภาพร่างกายให้ดี นะ